ถ้าสะพานไม่ลื่นจะวิ่งดีกว่านี้อยู่นะ เนี่ยลื่นอีกแล้ว มาลองดูเจ้าของรถบ้างนะครับ เกียร์หนึ่งลูกเกียร์หนึ่งยังไวอ่ะ เอบ่นเลยพี่สันขับรถมีแต่ควัน พี่เอขับเหม็นมีควันเลยเนี่ย <laughs> เอาพี่สันพี่สันเร่งอย่างเดียวนะครับ นี่ เกียร์สองเกียร์สอง
ไอพี่ยังไม่ได้อัดเลย โอ้โห smooth จริง
ได้ป่ะ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ
มันใช่ไหมเนี่ย
ไหนไหนไหนยังไง
ใช่ป่ะ
ยังไงให้พี่สันติดให้นะ ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะ
ใช่
ถ้าแบบนี้มันจะดึงกลับหลังใช่ไหม
เออจะตีกับหลัง
ลองดูไหม
เฮ้ยแมวเดี๋ยวพัง
โอ้โหพี่สมคิดก็ยังเดินขึ้นทะเลยดึงถอยหลังเลยอ่ะ
อันนั้นคนไม่ปกติ
อันนี้นิดนิดหน่อยหน่อยนะพี่เอ
อ๋อถ้าคนปกติก็จะไม่ทำกันใช่ไหม
ถอยหลัง
เดี๋ยววันนี้นะผม จะเอามาลง เนี่ย เหมือนเดิม
โอ้ยพี่สันเลยรั่วแล้วมาทีแรกผมหันถูกแล้วลุงน่ะบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
ผมเลยมั่วไปใหญ่เลยทีนี้นี่โอ้
เอา เอาเอา
ถูกจะต่อยลุงเขาแล้วนะนะ
เอา
ก็ทีแรกผมหันถูกแล้วลุงก็ว่าอันนี้
เอา
อืม
เอาดีๆเอา
เอายัง
เอาแล้วแต่เอา เร่งแล้ว
รอบเดียวเลยใช่ป่ะพี่
อ่าเดี๋ยว มูเลหมุนมาสุดยัง
นี่ป่ะ
อ่าหมุนให้สุดเดี๋ยวดึงแบบบึ้ดอะบึ้ดอะบึ้ดที่ ว้า
ตัวแรง
ใส่เอ่อวินหน้าเลยนะครับตัวนี้
อ้าวเป็นหน้าเลยเหรอ
อืมวินหน้าเลย
ให้พี่สันขับก่อนป่ะ
แล้ว ไม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาเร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 าค่อยไล่วินทีหลัง เอาไว้บนกระบะก็ได้ไม่ต้องมัด บางนานะครับมือเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า
สันเอาเลยนะ
เอาลองดิ
ยกล้ออะไรป่ะ
ไม่ต้องยกเอาธรรมดา
เบาอีกได้ไหมเนี่ย
เบาได้
มันจะแรงไป
อ่า จอดปั๊บ แต่พานผมตั้ง ไม่ได้ที่นะผม มันก็เลยดังนิดหน่อยนะครับพี่สารถอนเท้าถอนเท้า ถอนเท้าทิ้ง เออ ของจริงเออเกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวกลับไปผมจะไปตั้งสายพานใหม่นะครับเพราะว่าสายพานยังตั้งไม่ได้ที่นะผม เออปล่อยมันเถอะ สายพานมันตึงจัด เอาตีนยันถาดไปก็ได้ โอ้โหโลมนะผม โลมเปล่า อะไรเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้โหพี่สันขับเครื่องรถเครื่องผมได้ควันโชยเลย แหมมันเลย โอ้ไปแล้วลงโลมไปแล้วเอาเอาเอา เอา ก็จะเป็นเอ่อเกียร์หนึ่งครับ อุ้ย อ่า เป็นไง เราเกียร์สองเนี่ยทาง ตรงว่าลมเด้อตรงนี้เป็นปักอ่า เออ เดี๋ยวขับรถลงปักให้ติดได้เลย อ่ะ แหมจอดจอดเครื่องไม่ไม่เบาคันเร่งเลยนะ โอ้ พี่สันไม่ไล่รอดรถไปผมเลยเออ ตกใจด้วยว่าเครื่องดับ โอ้ แล้วไปสักไกลแล้วผมจะถ่ายเห็นไหมเล่า พี่เอ้ย ย้อนแล้วย้อนแล้วนะผม โอ้โหดูขับรถผมดิ โอ้ยพวกคุณเอ้ยเร่งทีเดียวให้ถึงชั้นลวดเลย โอ้โห ไม่ต้องฟังเสียง แล้วก็บอกว่ารถเจ้าของขับเป็นไร <laughs> ควันดำนะครับ ขอมั่งขอมั่ง ขอมั่งโอ้อยากอยากอยาก อ๋อแล้วยังติดใจอยู่ พี่สันบอกว่าขอลองนะครับ รถผมมันขับต้องไล่รอบนะถ้าไปเร่งทีเดียวมันจะกระตุกถึงชั้นควันเลยนะครับ โอ้โหตายเลย
น้ำมันนะพี่ไม่พอ
ฮะ อ๋อ อ่าเกียร์สองนะผมนี่ โอ้พาลงลมยังไง อัดเกียร์สองลงไปด้วย ก็ถือว่าไม่ไม่น่าจะหนักเครื่องนะครับผมต้องลองขับเองนะผมแต่นี่พี่สันก็ขอเทสก่อนนะครับ โอ้ขับรถผมไม่เป็นเลยเนี่ยแล้วผมจะขับให้ดู อ่าไม่รู้จักเครื่อง อ่า แน่มันมันเป็นไง เอ๊ะเหมือนเหมือนจะติดเหมือนเหมือนจะชอบเอ๊ะ ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่าง
เอามาได้เชือกอะโยนมา เชือกอะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอลองบ้างนะครับพี่สันยังขับไม่ค่อยเป็นเด้อ โอ้ ฮะ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ เออ <laughs> มาลองดูเจ้าของรถบ้างนะครับ เกียร์หนึ่งลูกเกียร์หนึ่งยังไวอ่ะ พี่เอบ่นเลยพี่สันขับรถมีแต่ควัน พี่เอขับเหม็นมีควันเลยเนี่ย <laughs> เอาพี่สันพี่สันเร่งอย่างเดียวนะครับ นี่ เกียร์สองเกียร์สอง อ่าเกียร์สอง สายพานมันตึงนะครับ นาก็ค่อนข้างหลมเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้น้ำบานมาเลยนะฮะ หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ เกียร์สอง แหมโหวิ่งปี๊ดเหมือนกันนะพี่เอดิอ้าว <laughs> สงสัยต้องเอาตะไบไปเจียตรงร่องอันนี้ <laughs> หาเรื่องปากแตกแล้วเนี่ยพี่เอดิ สายพานลื่นนะครับ คือสายพานเนี่ยมัน มันไม่ใช่ของมีราคาเนาะถ้าผมแนะนำก็จะเป็นจระเข้ลูกโลกนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำแล้วมันจะไม่ลื่นนะครับบางคนบอกว่าโอ้พี่สัน เอาแต่สายพานสายพานมันลื่น พี่สันเอาแต่สายพานอะไรมาโฆษณาบ่อยจังโอ้ผมก็ต้องขอโทษเด้อนี่ผมก็แนะนำไปอยากให้อยากให้ได้ใช้ของดีนะครับ ถ้าใช้ของถูกๆอย่างนี้มัน มันลื่นนะครับเนี่ยโดนน้ำมันก็ลื่นนะแล้วก็ความยืดนี่ก็ ยืดไวนะครับ ไอ้นี่โอ้ ย ยกล้อเลยยกเลย ยกไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นเหรอ มันหนักอะไรอ่ะมันก็เบาอยู่ หนักวงเหรอ อ่ะ เอาลองพี่นิกนะครับหน่อย อ่าเราลองวิ่งทางตรงนะครับ จะไม่เห็นนะอยู่ข้างหลังนะครับต้องต้องถ่ายจากข้างๆเนาะถึงจะมองเห็นนะ โอ้โห สายพานมาลื่นเด้อที่เห็นนะ <laughs> เสียศูนย์เลย พอแต่กำลังจะลอยตัวออกได้แล้วก็สายพานลื่นแล้วก็ มันต้องออกตัวใหม่นะครับ แบบนี้เสียเสียศูนย์นะเสียจังหวะ <laughs> ลื่น ถ้าสะพานไม่ลื่นจะวิ่งดีกว่านี้อยู่นะ เนี่ยลื่นอีกแล้ว ขับไม่ได้นะครับ ขับไม่ได้สะพานลื่น
ไม่ดีนะครับ
อย่าบอกว่าสายพานไม่ดีสิ <laughs> เออโอ้โหพูดแต่มัน
พร้อมสนับสนุนนะครับ สะพานสู้
<laughs> เออขอสายพานมาหน่อยครับเอาของดีๆมาให้พี่เอใช้หน่อยเพราะว่าอันนี้มันมันลื่นนะครับโดนน้ำแล้วก็ก็จะรู้ๆกันอยู่เนาะสายพานเนี่ยแล้วก็บอกว่าพี่สันโอ้โหโฆษณาบ่อยจังผมอยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีนะครับ
อืมใช่ ก็โอเคนะผม
อ่าอ่ะ
อ่าก็
วิ่งให้ผมดูสักสองนาที ได้กี่นาทีแล้ว
สิบ ก็โอเคนะผมสำหรับการลองนะครับผมอันนี้ไม่ได้ย่ำจริงนะครับการลองมาลองรถเฉยๆนะครับก็เราจะดูสเปครถนะครับแล้วก็สมรรถภาพนะครับ ก็โอเคมันยังลองได้ไม่เต็มที่นะครับผมเพราะว่า เอ่อ ไอ สายพานมันตีน้ำนะครับ ทีนี้พอมันกระตุกแล้วก็คือ เกียร์โหดเหลือเกิน โอ้ อ่ะเดี๋ยวให้น้องลองขับบ้างนะครับผม เกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยเกียร์หนึ่ง แม่จะขับเหยียบแล้วพี่ เบาเบาเบาเครื่องก่อนอ่าไปไอ้ลงล็อกลงล็อกยังลงล็อกยังลงล็อกยัง เออ ดินออกจะดูดๆนะครับ มันหนักผมหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่านี่นะครับ อ่า
โคตรแรงอ่ะ
โคตรแรง
มาก เบรกเบรกได้ไหม
อ่าโอเคใส่ผ้าอ่า
อ่า
ยังยัง
แรงมากเลยครับ
แรงไหม
ลืมจะลืม อี พี สิบเอ็ดนะเก็บหลักฐานที่บ้านได้เลย
ใส่ใส่เกียร์ว่างไปเลยแล้วก็ปล่อยปล่อยอ่าแค่นั้นแหละ เป็นไงเป็นไง
โอ้สุดยอด
สุดยอด
เบาด้วยโครงอ่ะ
โหนเบาใช่ไหม
เดี๋ยวเราเจอกับพี่สันนะ
อืมเดี๋ยวจะเจอกับพี่สันแล้วอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับผมผมมา test ให้ดูเฉยๆนะครับวันนี้สำหรับอ่าหัวม่วงนะครับแล้วก็โครงอ่า มุ้ยเล้งบางนานะครับผม ก็ ก็คือก็วิ่งนะครับเกียร์หนึ่งเมื่อกี้เกียร์หนึ่งแล้วก็ลองที่เกียร์สองนะครับแต่ว่า ยัง อ่ามันยังเดินได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าสายพาน เอาง่ายๆนะสายพานมันถูกเนาะ มันคือมันไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ ก็พอโดนน้ำแล้วมันก็ทำท่าเหมือนฟรีไปไม่ไหวนะครับก็อย่างที่เห็น ถ้าเดี๋ยวผมจะไปขยับร่นสายพานได้ที่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายพานใหม่เนาะ แล้วก็ค่อยมาดูกัน อ่าเดี๋ยวผมจะลองสายพานจระเข้นะครับ เห็นเขาว่าอืมอย่างที่พี่สันบอกอ่ะ โฆษณาอีกแล้วโฆษณาแล้วหน่อย อย่างที่บอกนะครับอืมเดี๋ยวพอพี่สันลองเราเป็นไง
ลองแล้วมันไม่ลื่นอย่างนี้อ่ะเอออย่างน้อยโดนน้ำมันไม่ลื่นอืม
อ่าใช่มันไม่ลื่นอืมอืมแต่นี่มันลื่นเนาะก็เลยยังยังวิ่งได้ไม่เต็มที่นะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ